วันนี้ยังเหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าจะต้อง ปรับหรืออะไรจริงๆถ้าเป็นส่วนของพรรค เพื่อไทยที่เป็นรัฐมนตรีไงเดี๋ยวดิฉันก็คุยเองอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เห็นว่ามีข่าวกระแสออกไปหลายอย่างมากนะคะ คิดว่าก็ทำให้รัฐมนตรีทุกคนเนี่ย รู้สึก หวั่นไหวนะคะแล้วรู้สึกท้อใจนะคะไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะจริงๆก็พยายามสื่อสาร ในของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะคะว่าถ้าจะยังไงเดี๋ยวจะคุยเองนะคะ
ส่วนพรรคร่วมด้วยครับ
คำพูดของคุณทักษิณนะคะทำให้เกิดความท้อใจบั่นทอนจิตใจของพรรคร่วมด้วยไหมคะ
บั่นทอน
อ๋อก็ไม่นะคะก็เมื่อกี้ก็นั่งอยู่ข้างๆกันหลายๆพรรคก็ไม่มีอะไรค่ะไม่มีใครถามถึงเรื่องนี้เลย
กระทร
<laughs> ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
วงมหาดไทยนี่ทำงานไม่ดีจริงหรือเปล่าครับ2 ปีที่ผ่านมาครับ
<laughs> คืออย่างนี้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ของท่านทักษิณนะคะแต่ว่าตัวดิฉันยังไม่ได้ประเมินอะไรแบบนั้นนะคะก็เดี๋ยวก็รอดูค่ะ
แล้วท่านนายกได้คุยกับคุณพ่อไหมคะว่าทำไมถึงพูดในลักษณะนี้เพราะว่าท่านนายกเองก็เป็นนายก
คุยค่ะคุยทุกวัน ถ้าเมื่อกี้ถ่ายรูปโทรศัพท์ไปได้ก็คุยกับคุณพ่อละค่ะ
ถามไหมคะว่าทำไมถึงพูดในลักษณะนี้ออกมามันเป็นเหมือนทำให้ ตอนนี้ก็มีการถูกมองว่าครอบงำอีกแล้วอะค่ะ
<laughs> อืมค่ะ
ค่ะท่าน
จะโดนเรื่องครอบงำอีกไหมคะ
มันครอบงำยังไงอะคะมันก็จริงแล้ว สิ่งที่รู้สึกคนที่รู้สึกกระทบโดยคำพูดของท่าน
ค่ะ
ก็คงไม่ใช่แค่ในพรรคเพื่อไทยที่ไหนแบบคือคนไม่อยู่ในตำแหน่งการเมืองเลยก็รู้สึกกระทบโดยคำพูดของท่านอันนั้นถือว่าท่านครอบงำคนอื่นๆไหมคะมันก็ต้องแล้วแต่ว่าใครจะรู้สึกหรือไม่เพราะนั้นมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ว่าเราจะให้เขาครอบงำหรือไม่เราจะรู้สึกอย่างไรมัน ดิฉันว่าจริงๆมันครอบงำไม่ได้หรอกค่ะมันไม่ได้แล้วแต่ว่าเราจะยอมให้เขาครอบงำเองหรือเปล่าไม่ใช่โดยท่านทักษิณนะโดยใครก็ได้
แต่ในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีอะค่ะ
มันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
จะไม่ยอมให้กัน
มองการทำงานของคุณอนุทินยังไงคะ
คุณอนุทินเหรอคะก็จริงแล้วอย่างในส่วนที่เวลาที่มีอะไรเนี่ยการยกหูหากันเนี่ย ก็ได้นะคะก็หมายความว่าท่านอนุทินก็จะเรียกว่าอะไรจะเรียกอีกชื่อนึงติดคืออย่างท่านอนุทินเองเนี่ย เวลายกหูหาหรืออะไรเนี่ยก็ให้คำตอบนะคะแล้วก็ติดต่อกันได้ทุกครั้งนะคะแล้วก็มันก็มีกระบวนการของในกระทรวงมหาดไทยหรือทุกๆกระทรวงเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ทำได้และทำไม่ได้ทุกกระทรวงนะคะแต่ว่าจะยังไงในอนาคตเนี่ยก็เดี๋ยวมาตอบกันอีกที
แต่ปัจจัยหลักในการ ที่จะเอากระทรวงมหาดไทยมาดูนี่หมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยแต่ว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนคะที่จะเอาต้อง
ประเด็นคื อดิฉันยังไม่ได้พูด นะคะถ้าอันนี้จะลงลึกไงถามท่านทักษิณละกันเพราะดิฉันไม่ได้เป็นคนให้สัมภาษณ์นะคะให้สัมภาษณ์วันนี้ก็วันนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารายงานบอกนะคะ
ยังไงนายก ยังไง
ในอนาคตจะมีความสลับกระทรวงเป็นไปได้ไหมฮะ
ก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้อย่างที่พูดทุกเรื่องตั้งแต่ตอนเลือกตั้งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอพูดคำเดิมนะจริงมันไม่น่ามันไม่ยังไงอะทุกอย่างก็เป็นไปได้แล้วมันก็เป็นไปที่เราไม่ได้วาดหวัง